ชูชูชู
เอาอะไร
น้ำน้ำน้ำ
น้ำ เดี๋ยวกูไปเสิร์ฟให้เซเว่นแป๊บเดี๋ยวเซเว่น
น้ำน้ำน้ำ
มาเร็ว ดีขึ้นไหม ทำมือวะอ๋อ อันนี้แหละฟ้าเคี้ยวเนาะมาลงมา ฮะ มันคือ
ชู
ไว้แล้วเหรอ
นี่ชูนี่กินแล้วมันสดชื่นมันหอมใบเตยชู
วิตามินวอเตอร์ฝาสีเขียวกลิ่นจะออกหอมใบเตยมันมีวิตามิน B3 B6
B12
B12 กันมีสังกะสีซิงค์สูงและที่สำคัญกว่านั้นคือ L-arginine เสริมสร้างกล้ามเนื้อไม่เชื่อมึงเล่นๆพอกินก็ไปถึงไป
นี่ชูนี่ เหมาะสำหรับคนออกกำลังกาย
วันเหนื่อยวันไรมันถึงกับกินเลย
ฮ่าชูชูชู แล้วฟ้าสีแดงรสชาติมันเบื่อ
เดี๋ยวกูกินก่อนเลย
โอเค
เอา หวานยีดๆหอมน้อยๆอร่อยมากๆมีส่วนผสมของเบต้ากลูแคนจาก
โอเค แต่
USA วิตามินซีสูง 200% มีซิงค์ในการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันถึง 3 ชั้น ขวดเท่รูปทรงสปอร์ต
ที่สำคัญพกพาสะดวกนี่ชูนี้
อันนี้เหรออู้แต่รอบนี้เขาทำดีนะทำขวดมานะนี่มึงนี้
มันช่วยในการกักเก็บวิตามินซีได้ดีขึ้นไงชู
ไป
ชู
ใส่เรา
แล้วมันหาซื้อได้ที่ไหนวะ
เซเว่นอีเลฟเว่นแฟมิลี่มาร์ทท็อปซุปเปอร์มาร์เก็ตโลตัส
นี่ มี
บอกเลยว่ามันดื่มง่ายมากไม่มีน้ำตาล0แคลอรี่ sugar 0โซเดียมกับ0ตามสโลแกนที่เขาบอกเลยดื่มได้ทุกคนดื่มได้ทั้งวันดื่มแทนน้ำเปล่ายิ่งดีที่หลังถ้ามึงมามึงเสิร์ฟมามั่งได้ไม่ยอมเป็นลมโย
เออเดี๋ยวคุยไปซื้อสักโลมึงเอาพักเดียว
ไปเลยเหรอ ฝากไว้ด้วยนะคะแมนซัมวิตามินวอเตอร์แบบซับแบบไหมค่ะ